จากสถานการณ์สงครามที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครนตอนนี้ สิ่งที่วันนี้เราต้องจับตา ก็คือช่วงบ่ายวันนี้จะมีการประชุมของกพช.โดยท่านนายกจะเป็นประธานในการประชุมนั่งหัวโต๊ะนะครับ นั่นก็คือคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ ติดตามมาตรการที่จะรับมือต่อสถานการณ์พลังงานหลังจากนี้ครับ ในช่วงบ่ายวันนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับท่านจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกพช.โดยนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานจะรายงานถึงแนวทางในการบรรเทาผลกระทบค่าครองชีพของประชาชนจากสถานการณ์น้ำมันแพงทั้งการกู้เงินภายใต้พรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ให้สิทธิ์กู้ได้ไม่เกิน สองหมื่น ล้านบาทมาตรึงราคาน้ำมันดีเซลนะครับ บี เจ็ด บี สิบ และก็ บี ยี่สิบ ไม่ให้เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรต่อเนื่องไปจนถึงเมษายน หกห้า จากนั้นจึงจะเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินการอนุมัติต่อไปพร้อมกันนี้ก็จะเสนอขอลดเงินนำส่งเข้ากองทุนส่งเสริมเพื่อการอนุรักษ์พลังงานจาก สิบ สตางค์ต่อลิตรเหลือ ห้า สตางค์ต่อลิตรเป็นเวลา หนึ่งถึงสอง ปีครับเพื่อช่วยลดผลกระทบราคาน้ำมันแพงอีกทางหนึ่งเท่ากับว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายแก่ๆหรืออาจจะเย็นหน่อยวันนี้น่าจะมีรายงานออกมาว่าผลจากการประชุมกพช.ในวันนี้จะมีมาตรการอย่างไรบ้างแล้วก็รวมไปถึงแนวทางมาตรการที่จะใช้รับมือต่อสถานการณ์ราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นในตอนนี้จะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งครับสมาคมค้าทองคำ วันนี้รายงานราคาทองคำนะครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศเนี่ยเปิดตลาดมาเมื่อเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีปรับสูงขึ้นเรียกว่าพุ่งนะครับ เก้าร้อย บาท โดยทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทขายออกที่ราคาบาทละ สามหมื่นสองพัน บาท ส่วนทองรูปพรรณครับรับซื้ออยู่ที่บาทละ สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาทห้าสิบหก สตางค์ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สำหรับราคาทองคำในตลาดโลกหรือว่า Gold Spot นะครับอยู่ที่ สองพันสี่สิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ครับจากปัจจัยเดิมครับนั่นก็คือสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนที่มีแนวโน้มรุนแรงมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้สิ่งที่ต้องตามต่อครับไม่ใช่เพียงแค่ราคาพลังงานแล้วก็ราคาทองคำเท่านั้นราคาสินค้าต้องจับตานะครับนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงบอกว่ากรณีผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเตรียมปรับราคาได้มีการหารือกับผู้ผลิตและรับแจ้งครับว่าเป็นการปรับขึ้นราคาขายส่งที่ส่งให้กับร้านค้าหรือเป็นการลดส่วนลดทางการค้าที่ผู้ผลิตให้กับร้านค้า ไม่มีผลทำให้ราคาขายปลีกปรับขึ้นนะครับโดยผู้ผลิตเองก็ยืนยันว่าจะยังให้ความร่วมมือในการตรึงราคาขายต่อไปจนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายเพื่อลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชน ส่วนผู้ผลิตนมสดและนมข้นหวานกระป๋องรายใหญ่เตรียมปรับขึ้นราคาขายในเดือนมีนาคมต่อเนื่องจนถึงเมษายนนี้เพราะว่า วัสดุ ก็คือเหล็กในการทำกระป๋องนั้นมีราคาสูงขึ้นตรงนี้จะต้องมีการพิจารณาโครงสร้างต้นทุนก่อนครับว่ามีต้นทุนเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ ถ้าหากเพิ่มขึ้นจริงเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนต้องพิจารณาอย่างเหมาะสมและเป็นธรรมเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นอยู่รอดได้ครับ